โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมีกิจกรรมนะครับ เป็นช่องทางการหาเพชรนะครับนะก็เป็นการสุ่มนั่นเองนะครับ จะเป็นเว็บเนาะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ เป็นเว็บสุ่มเพชรนั่นเองนะ คือเป็นกิจกรรมของ จี เอ็ม นะครับ เป็น จี เอ็ม Atto นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมของ จี เอ็ม เนาะ คือ จี เอ็ม จะแจกเพชรนั่นเองครับ จะสุ่มนะ สุ่มหารางวัลนั่นเองนะครับ หาคนนะ ก็คือจะมีให้ใส่เป็นชื่อกับ ยู ไอ ดี นะครับ ชื่อในเกมพร้อม ยู ไอ ดี เนาะ โอเคนะครับนะ ก็ไปดูในเว็บกันเลยดีกว่าเนาะ ไปกันเลยครับผม โอเคเนาะเราก็มาในหน้ากิจกรรมนะครับสำหรับลิงก์นะจะทิ้งให้ใต้คลิปนี้นะครับ อ่ะสำหรับกิจกรรมนะครับ กิจกรรมแจกเพชรฉลองหนึ่งล้าน sub ผู้ติดตามนะครับของ Channel จี เอ็ม Atto นะครับใน YouTube เนี่ย อ่า ตามนี้ครับผมกติกานะกรอก ยู ไอ ดี กับชื่อในเกมนะครับ ก่อนวันที่ เก้า สิงหาก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ เวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้ากับห้าสิบเก้าวินาทีนะครับ สุ่มแจกเพชรนะครับ เนี่ยแจกรางวัลเนี่ย สุ่มแจกรางวัลนะครับจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับจำนวน สองร้อย รางวัลนะครับ เออ สองร้อย รางวัลเลยนะ สุ่มแจกนั่นเองนะครับ ก็ให้กรอกในส่วนของ ยู ไอ ดี กับชื่อนะครับ ลงไปใน อ่า เนี่ยจะมีช่องให้กรอกนะครับ อ่า ตามนี้ครับผมนะ แล้วก็ เราลุ้นประกาศผลนะครับใน Facebook ของ จี เอ็ม Atto นะครับ กับอย่าลืมเข้าไปกดติดตาม จี เอ็ม Atto ด้วยนะครับ นี่ตามนี้นะ นี่ครับผม การเติมเพชรจะ ดูจาก ยู ไอ ดี เป็นหลักนะครับ ถ้าใส่มาผิดเนี่ยไม่สนนะ เนี่ย จี เอ็ม บอกอย่างนี้ ภาษา จี เอ็ม ก็จะประมาณนี้นะครับ ภาษาของ จี เอ็ม Atto เนาะ อ่ะ โอเคนะครับ อันแรกนะ โอเคนะครับ ก็อันแรกนะครับ อันแรกนะ อันแรกจะเป็นในส่วนของ ยู ไอ ดี นะครับ สี่ห้าเจ็ดเจ็ดสี่ อันนี้จะเป็น ยู ไอ ดี ของผมนะ ก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเพื่อนๆไว้เลยนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็น ยู ไอ ดี ของผมนะ อ่ะ แล้วก็ชื่อในเกมนะครับ ถ้าใครเป็นไอฟอนต์พิเศษนะครับ ให้คัดลอกมาก่อนนะ แล้วกดวางอย่างนี้ครับผม อ่า ตามนี้ครับผมนะสำหรับการใส่นั่นเองนะ ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อในเกมนะครับ แล้วก็กดส่งไปเลยครับผมนะ แล้วก็ จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม จะสุ่มตาม ยู ไอ ดี เลยนะครับ สุ่มเอา สองร้อย รางวัลเนาะ จากไอคนที่ส่งทั้งหมดนะครับ ในนี้ นี่ครับผม เราได้บันทึกข้อมูลของคุณแล้วนะ โอเค ตามนี้ครับผม นะสำหรับกิจกรรมการสุ่มแจกของ จี เอ็ม Atto นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้ามากรอกกันได้เนาะ เผื่อคุณได้รางวัลไปนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สอง เพชรนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผมนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมการสอนรับเพชรนะครับ เป็นการแจกของ จี เอ็ม นั่นเองนะครับ ก็เอามาบอกต่อกันเนาะเพื่อให้ไปร่วมสนุกกันนะครับสำหรับกิจกิจกรรมของ จี เอ็ม อาโตนั่นเองนะครับนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe เข้มแข็งอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะก็โอเคบ๊ายบายครับผมบายบาย